งินช่วยชาวนาปี 2568/69 อรรถกรทบทวนใหม่เป็น 1,200 บาทต่อไร่ นายอรรถกร ไฟเขียวทบทวนเงินช่วยเหลือชาวนาปี 2568/69 เพิ่มเป็นไร่ละ 1,200 บาท สูงสุด 12,000 บาทต่อครัวเรือน ค่าช่วยลดภาระต้นทุน และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้มหาศาล นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรืออนุผลิตนบข ด้านการผลิต ได้ประกาศข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ด้วยการทบทวนวงเงินช่วยเหลือใหม่ เพิ่มจากเดิมไร่ละ 1,000 บาท เป็นไร่ละ 1,200 บาท และสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ หรือเป็นเงิน 12,000 บาทต่อครัวเรือน โดยมีวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 45,492.93 ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ลดภาระต้นทุนการผลิต และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร การทบทวนวงเงินช่วยเหลือครั้งนี้ มีขึ้นภายหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการ โครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าว ซึ่งเดิมกำหนดเงินช่วยเหลือไร่ละ 500 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ และสนับสนุนปัจจัยการผลิต ผ่านกลไกกระป๋องเงินธกส อีก 500 บาทต่อไร่ อย่างไรก็ตาม จากการประชุมของคณะอนุผลิตนบข ด้านการผลิต ที่มีนายอรรถกรเป็นประธาน ได้มีมติขอทบทวนโครงการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกร โดยให้เหตุผลว่า เพื่อจูงใจให้เกษตรกร พัฒนาคุณภาพข้าวให้ได้มาตรฐาน และเป็นที่ต้องการของตลาด รวมถึงการเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ เพิ่มศักยภาพการผลิตข้าว และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของข้าวไทยในตลาดโลก สรุปรายละเอียดการช่วยเหลือนาปี ฤดูการผลิต 2568/69 อัตราการช่วยเหลือไร่ละ 1,200 บาท พื้นที่สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ เงินช่วยเหลือสูงสุด 12,000 บาทต่อครัวเรือน วงเงินงบประมาณรวม 45,492.93 ล้านบาท รวมเงินทุนธกสสำรองจ่าย ชดเชยต้นทุน 3.05% และค่าบริหาร กลุ่มเป้าหมาย เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ประมาณ 4.63 ล้านครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 36.77 ไร่นะคะ
นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ อนุผลิต นบข ด้านการผลิต ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ด้วยการทบทวนวงเงินช่วยเหลือใหม่